ขึ้นไปจนว่าวันนี้
มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ พอมาถึงนะครับนะ ได้ยินเสียงอีดีดาดาอีดีดาดาอยู่นะครับ โอ้ใครนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขึ้นแล้วแล้วครับสั้นถึง เก็บของกันใต้อิดสั้นใต้บ่าย
อืม มาถึงเรื่องงามยามดีพอดีเนาะ
ครับผม
เซตพอดีครับชั้นชั้นบนนะครับนะ อืม เป็นอะไรคืออู้งานนะครับผมมา
โอ้ยน้ำจนว่าว่า
เมื่อที่สามหมดเลยครับนี่
ครับ ผมตีใช่อยู่แล้ว สามวัน
สามห้อง
วานวานนี่ได้สว่านสามตัวเท่าเดียว
มันฮ้อนบ่
ผู้เดียวได้มันฮ้อนครับ
โอ้ นี่จากกระแสไฟนะครับนะ
ครับได้
ซึ่งโหลด
ได้สองสามแผ่น
กระแสไฟโหลดก็เลย
ได้สามแผ่นจะปะสว่านตัวนึง เปลี่ยนสว่านใหม่
ปัญหามันบ่
ครับฮ้อนฮ้อน
ใส่ลายมันก็สิแพ้สว่านเนาะ
ครับครับครับมัน
ยันมันทุนมัน
คนมันเป็นมาแล้วฮะโอ้ยหาเงินสามมือก็ยังบ่ซื้อมันบ่ได้
อืม สว่านตัวนี้รู้สึกว่าจะประมาณพัน
ครับ
หกพันเจ็ด
ครับมันว่าแล้ว มันฮ้อนหลายก็ทิ้งไปก่อน มันฮ้อนแห้งเล้งจนมันตายบ่
แถวนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะครับนะซึ่งก็
อ่า
ใช้เวลาถึงสามวันนะครับ ซึ่งก็ เป็น ไม่ได้เกิดจากการกระทำนะครับเกิดจาก กระแสไฟของเนาะ
ครับ
ก็เลยต้องค่อยๆ
นั่น ค่อยๆนั่นเห็ดกับเครื่องมือพร้อม ฮ้อนแห้งแล้วก็หักก้อนเพิ่นไปก้อน
ส่วนการยิงสกรูนะครับ
มันที่
มันจะเป็นสอง สองตัวนะครับ
มัน
ต่อแผ่น
คือ
ต่อแถว นะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจเนาะ
ครับแบบบ่ให้แบบบ่ดิ้นไปใจเลย
ให้มันยึด ไม่ให้มันดิ้นเนาะครับเนาะ
พักนั้นพักนี้บ่ให้ดิ้นไปทางไหนเลย
ปกติเขาก็สิยิงสองตัวหัวท้ายแล้วก็ตรง
ครับยิงสองตัวหัวท้ายอยู่แล้ว
ตรงกลางก็ยิงตัวนึง
ครับ
ยิงตัวเดียวตัวเดียวนะครับแต่ลุงปานเนี่ยจะใส่เป็น สองตัวสองตัวเลยครับ อย่างนี้นะครับนี่ แถวนี้ก็สองตัวนะครับ นั่นก็คือวิธีการทำงานของลุงปานนะครับ นั่นก็เป็นเพราะสาเหตุ ไฟฟ้าเนาะ กระแสไฟ ต้องได้พัก พักสว่านไปนำ ใช้สว่านถึงสามตัว
จะบดแล้วมันก็มาซอย
บอสบอสนี่ครับ
ว่าน้อยๆนี่จึงได้แผ่นเดียว <laughs> ว่าเนาะ โหนแหงปะเลย
ตัวใดมันฮ้อนก็ พักซะก่อน
ครับ
ก็แม่นรถก็จอดนอนเนาะเขาว่าเนาะ
จอดนอนครับ คืนไปกะหม้อน้ำแตกไม่
อ๋อ ต่อไปก็เป็นชั้นล่างไหมครับลุงปาน
ครับ
อืม
ล่างนี้
ต้องเก็บของจาก ข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ
นี่คือรายละเอียดนะครับการเข้ามุมเข้าฉากเข้ามุมกับ ต้องใช้ความสามารถพอสมควรเนาะ
นั่นเอา เพื่อไว้ให้มันเสมอเดียวที่ตัดแผ่นใส่ มันกว้างสักน้อยเลยบ่ซิดปัญหาทางทั้งนั้น
อืมครับ
เพื่อแทกขยับขยายขยับออกหาเดียว เดี๋ยวซิดทางนี้
แล้วก็ต่อไปก็เป็นชั้นล่างนะครับนะจะเป็นคนละชั้น
สองชั้น
ก็จะเป็นต่างระดับลงมาแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็ สำหรับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสามวันเนาะลุงปานเนาะ
ครับ
ได้อยู่สองห้อง ซึ่งก็ มันก็ สมเหตุสมผล กับการทำงานนะครับต้องค่อยๆทำ เพราะระบบไฟฟ้าของเราก็กระแสไฟฟ้าก็ไม่อำนวย
ใช้ผลึกแล้วก็บ่ได้โต้สองตู้ โต้สองตู้ไฟเบอร์
ฝั่งนู้นก็จะใช้อยู่สองตู้นะครับฝั่งนู้น
บ้านสี่โต กับหน้ามันจะลา
ตู้เชื่อม ยิ่งมี วันนี้ช่างด้านหลังมาอีกชุดหนึ่ง
ไฟเสียบพนักงานมาได้เลยละสาวเสียบแต่ตู้ไฟเขา
อืม
สว่างนะฮะกัน สว่างสามตู้ไฟเบอร์ เสียบสอง
ถ้าฝืนไปก็มันก็จะเป็น
ครับ
เสียเหตุให้ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียนะครับก็เลย ต้องค่อยๆทำไปนะครับ
ค่อยทำไป เราไม่ได้รีบ เร่งอะไร ขอแต่ให้มาทำทุกวันแค่นั้น
ก็ยังอยู่ในขั้นตอน ติดตั้งแผ่นพื้น นะครับสองชั้นต่างระดับนะครับ แต่สิเก็บของก่อนเนาะลุงปาน
ครับเก็บของทำความสะอาดกันก่อน
ย้ายแล้ว ก็ต้องเอาแผ่นไม้มาปูนะครับเดี๋ยวมันจะลาย เพราะพื้นนี้เป็นพื้นสี ถ้ามันลายแล้วมันก็จะไม่สวย นี่เป็นช่วงการทำงานช่วงเช้าๆเนาะลุงปานเนาะ
ครับ
ค่อยๆคืบหน้าไปทีละน้อยทีละน้อย
น้อยไป
ทีละน้อย
ตรงนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะครับคือระดับบน <laughs> เหลืออีกระดับล่างกว่านี้นะ เคลียร์ของซะก่อนค่อยๆทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ